สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็จะเป็นเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีสูตรก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูง คูณผลบวกของด้านคู่ขนานค่ะ ทีนี้เรามาดู รูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันนะคะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ลักษณะก็คือ จะมีเส้น ที่ขนานกัน1คู่ ในที่นี้ก็คือขนาด5เซนติเมตรกับ9เซนติเมตรค่ะ ส่วนความสูงก็คือระยะห่างระหว่างเส้นขนานสองข้างเมื่อกี้นี้ ซึ่งก็คือ3เซนติเมตรในที่นี้ก็คือเรียกว่าเป็นความสูงนะคะ ดังนั้นเรามาดูที่สูตรก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ต่อไปเป็นการแทนค่านะคะ เศษ1ส่วน2ก็ลงมาเหมือนเดิม ส่วนสูงก็คือ3ผลบวกด้านคู่ขนานก็คือ5บวก9ซึ่งก็คือเศษ1ส่วน2คูณ3 5บวก9ก็คือ14ดังนั้นคำตอบของเราที่ได้ก็คือ21ตารางเซนติเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี้มีพื้นที่21ตารางเซนติเมตรค่ะ